สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิงคุณพ่อบ้าน เฮ็ดฝาบ่อหนูนี่บ่อใหญ่เลย เฮ็ด เอาเหล็กเอาเหล็กเฮ็ดนี่เฮาใส่เหล็กกิโลเฮ็ดเฮาไปซื้อจากร้านขายขายเหล็กมือสอง กิโลละยี่สิบบาทนี่ อันนี้คุณพ่อบ้านกำลังไปเอาเมทัลชีตมานี่เมทัลชีตที่ มันเป็น เหลือจากเขตบ้านแผนเพิ่นสั่งมาเกิน เกินสองแผ่น แผ่นสั้นกับแผ่นยาวนี่ ก็ แผ่นก็เลยตัดให้เป็นยาวสาม สามเมตรยี่สิบทอกันหมด อีกแผ่นอีกสองแผ่นอยู่พุ่นเห็นบ่ บังกันฝนสาดของนกอันนี้ก็จะเป็นกันฝนสาดของหนูแต่ว่าต่อไปแพ่งก็จะไปหาซื้อเป็นแบบ แบบที่เขาขายก็ร้านเศษเหล็กอะเอามากันฝนกันฝนสาดให้นกอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าฝั่งนี้เห็นบ่ข้างเทิงนี่แพนก็จะเฮ็ด เป็นกรงนกของ ของซันคอนัวคู่หนึ่งกะ คอกกระเทวคู่หนึ่งแล้วก็จะเอา เอานกกระจอกชวามาอีกสามคู่ ก็พอ <laughs> นี่นี่นี่แพนพามาเบิ่งจะสุดเลยนี่นี่ห้อยคุณพ่อบ้านเพิ่นเชือก ลมก็จะแห้งแห้งอยู่เพราะว่าพายุมื้อนี้พายุเข้า อันนี้ห้อยคุณพ่อบ้านเพิ่นเพิ่นฉาบแล้วแล้วแต่ว่าข้างล่างก็เป็นคัดมันได้น้อยนึงปูนมันเบิด <laughs> คุณพ่อบ้านบอกว่าแบบนี้มันบ่โดดออกได้ดอกมั้งว่าซ่าน พอถ้าเบิ่งเฮาก็อยากหูคือกัน อันนั้นเขาก็ปลูกมันแหละนี่ นะ โอ้ เห็นปะนี่นี่นี่ นี่คุณพ่อบ้านก็ทำการตัดเมทัลชีตนี่เห็นล็อกล็อก นี่นี่ ข้างเทิงต้องสูงกว่าแล้วก็เห็นบอกให้ให้มันเอียงนิดนึงเพราะเวลาฝนสาดมาฝนก็สิไหลไหลลงข้างล่างออก ออกข้างล่างเห็นบ่ ฝั่งนี้ก็แผ่นตะแกรงแล้วก็จะเอาฝาแผ่นเรียบปิดตะแกรงไว้เวลาฝนตก นี่นี่คุณพ่อบ้านกำลังทำการวางระดับน้ำลมก็จิหึ่ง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 เลยบัดนี้
ไหลแน่นอน
อืม
นิดเดียว
นิดเดียวไม่เป็นไรนิดเดียวก็ไหลอยู่แล้วเลย นี่นี่เดี๋ยวอันเฮ็ดเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวแพนพามาเบิ่งอีก เพราะว่าอันนี้กะ ถ้าจะบอกว่าของพวกแพนเฮ็ดกว้างขนาดใดแบบนี้ มัน มันก็แล้วแต่คนเฮ็ดเนาะถ้าผู้ใดจะเฮ็ดนำแม่นบ่ ของพวกแพนนี่ที่ของแพนมันมันมีแค่นี้แพนก็เลยเฮ็ดเฮ็ดบ่ออยู่อยู่เมตร เมตรคูณเมตรเนาะ แม่นบ่คุณพ่อบ้าน แล้ว เมตรคูณเมตรแล้วก็บล็อกสี่ก้อน แล้วก็ อันนี้ เพราะว่า มันมันเป็นแปดเมตรอะเสาเสาของแพนสามเสาเนี่ยรวมกันเป็นแปดเมตร แพนก็เลยเฉลี่ยเอาบ่อละเมตรนี่ก็ถ้าถ้าพื้นที่ผู้ใดมีหลายหัวมีจำกัดกว่านี้ก็บีบบีบให้มันน้อยกว่านี้ก็ได้จ้ะนี่ เพราะว่าอันนี้แพนจะเฮ็ดเป็นบ่อขุนของของของเด็กน้อย เอาไว้รองรองรับเด็กน้อยที่ที่จะเกิดมา หนูน้อยอะเด็กน้อยว่าซั่น <laughs> หนูน้อยที่จะเกิดมาก็เลย เอาไว้ แล้วก็เป็นแนวกั้นน้ำน้ำบอกบอกแผ่นเหลือเห็นบ่นั่น นี่ นี่ คุณพ่อบ้านกำลังยิงอยู่
นี่ก็เป็นสกรูเก่าตรงนี้
อันนี้ก็เป็นสกรูเก่ายิงหลังคาบ้านเก่า โอ้
มันบ่คมนะมันมดคมนะ
อันนั้นก่อนบ่ ทุบก่อนบ่ เต้นระบำเชียวละ
เก่าเนาะ
เจาะให้เป็นหูก่อนบ่ โอ้บอยกอด <laughs> นี่ใกล้แล้ว ได้ครึ่งทางแล้ว นี่นี่ เบิ่ง อันนี้เฮาเดี๋ยวเฮาเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดอีกเทื่อนึง <laughs> เดี๋ยวสนิมจะขึ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สมาชิกใหม่แผน เออยังบ่ได้แนะนำเป็นทางการเลย นำพอ คุณพ่อบ้าน เพราะว่าคุณพ่อบ้านเป็นคนเอาเอาน้องมา ก็เลยจะติดติดหลายเลยแหละ <laughs> แล้วก็เป็นคนเอาอาหารให้อาบน้ำให้
นี่ไม่ได้อาบน้ำสองวันแล้ว
อันนี้ นี่
พายุเข้าไม่ได้อาบน้ำสองวันละหนาว ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อนำโชคครับ โชคเรียกสั้นๆว่าโชค ดื้อมาก ไปเดี๋ยวคอยเบิ่งก่อนคุณพ่อบ้านเฮ็ดต่ออีก
ตก
ต้องมามานอนมานอนอยู่ไกลๆ เป็นมาเฟีย นอนรอ อ๋อกระตอดกระตอด <laughs> กำลังยิง เบิงเบิงเบิงนั่น <laughs> บ่ห่างอีหลีได้แผ่นบ่ได้ตัว <laughs> โชค มานี่มาเร็ว มานี่มาเร็ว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  บ่หูจักแผนพร้อมเด้ โชคมามามา ตะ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  จะบ่คือไอ้ฟี่ ไอ้ฟี่ฟี่จะติดแผน นี่ ใกล้เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่กำลังไล่ยิงสกรูโอ้โอ้พอพออันนี้เสร็จแล้วก็จะเปิดน้ำล่างเพราะว่า เขา จะให้น้ำมันไหลเทลงมานี่เห็นบ่ใช่คะ ไหลเทลงมานี่แล้วเขาก็จะเฮ็ด ท่อระบายน้ำลงไปพุ่น ลงไปป่ามันพุ่น แต่ว่าข้างเทิงเทิงนี่เดี๋ยวแผ่นก็จะติดล้างน้ำแหละแล้วก็เอาโอ่งเอาเอาโอ่งโอ่งใหญ่มาลงไว้นี่ประสันกระถางน้ำใหญ่ แล้วก็เอาน้ำลงเอาไว้ถ้าให้หนูกิน น้ำฝนเอาจักสองสามโอ่ง เบิ่งเบิ่งแพนจะพายางเบิ่งพาไปเบิ่งไปจนสุดเลย โอ้เอาสุดท้ายพอดีเลยจ้ะนะ ได้ต่อกันสุดท้ายพอดีเลยเด้
บัวเดซ้อนกันอยู่
เด้ เบิดพอดีแม่นบ่นี่ คือเหลือ
เหลือ
โอ้เหลือ นี่นี่ เฮ็ดตะแกรง ฝาบ่อหนู นี่อันนี้เป็นตะแกรง ตะแกรงกรงนก ตะแกรงคือว่าตะแกรงเอามาอัน เฮ็ดกับเสาบานน้ำที่เขาติดติดเสาเหล็กก้อน ก้อนฉาบปูนน่ะ แล้วก็มันเหลือหลาย ที่นี่ แพนก็เลย แพนกับคุณพ่อบ้านก็เลยว่าเอามาเฮ็ดเป็นฝาบ่อหนูก่อนเพราะว่าของมันเหลือ นี่ สามสั้นเลยจ้ะเบิง เอาแบบให้มันอยู่ได้โดนแน่จักหน่อย แต่ว่าถ้าถ้าผู้ใดเบิ่งเป็นแนวทางแม่นบ่ กะ เอาที่เล็กที่มันเส้นใหญ่กว่าเนี่ยจ้ะ อันนี้ของมันเป็นของตะแกรงเหลือเนาะมันมันจะเส้นบางนี่ขนาดระเบิดก็ยังกัด กัดแตกเห็นบ่ นกอะนกแก้วน้อยเนี่ยระเบิดเนี่ยเนี่ยเห็นบ่กัดแตก เนี่ยรุดแล้วนี่ เห็นบ่เนี่ยรุดแล้ว เนี่ยจะกัดมือแม่แม่จะพาคุณพ่อเอพาคุณผู้ชมเบิ่ง เห็นบ่ คุณผู้ชมเห็นบ่ เนี่ย เป็น โอ้ยเนาะชีวิตเออ เนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยมันหลุดออกเนี่ย เห็นบ่นี่เบี้ยวออกอยู่นี่ เนี่ยเนี่ย ระเบิดกัด เห็นบ่ เนี่ยมันมันมัน เออนี่แหละนี่เห็นว่าหลุดเลยนี่มันหลุดออก ขนาดนกแก้วยังหนีบออกได้ เนี่ย เราต้องเฮ็ดหนาๆนี่ เอาไว้เป็นแนวทางจ้ะ นี่พวกแผ่นจะบ่ได้ใส่แผ่นจะบ่ได้ใส่เอิ้นว่าอหย่างนะบานพับแม่นบ่ เนี่ยที่แรกแผ่นว่าแผ่นจะใส่บานพับตัวนี้นำที่นี่ แผ่นว่ามันบ่สะดวกแล้วก็อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองเราต้องไปซื้ออีกเพิ่มต้นทุน นี่เราเราเวลาเวลาเปิดมันก็จะต่ำต่ำกงของแผ่นนี่เห็นบ่มันเปิดบ่ได้หลายแผ่นก็เลยบอกคุณพ่อบ้านว่าเอาวางวางเทินไว้เนี่ยเทินไว้ซื่อๆเลย ใต้นี่มีหนูอยู่ด้วยนี่ <laughs> เนี่ยเนี่ยเอาเทินไว้ซื่อๆเลย แล้วพอเวลาเปิดกะถ้าถ้าอยากได้เปิดสูงๆแม่นบ่เฮาก็ยก ยกไปซ่อนไว้น่ะปึ๊บนี่นี่ เห็นบ่นี่ มันก็สะดวก ชึบ เห็นบ่ อันนั้นแค่สองสั้นอันนี้เอาสามเลย นี่ เห็นบ่เห็นบ่ นั่นแหละคุณพ่อบ้านกำลังจี เชื่อมบ่อต่อไปนี่ มันอยู่ใต้กรงนก กำลังวัดเพราะว่าแต่ละบ่อความกว้างกับบ่เท่ากันอีก เพราะเฮาเฮาแบ่งแล้วแหละแต่ว่าตอนฉาบตอนนี้อย่างอ่ะมันก็ น้อยลง มันก็จะหก <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งคุณพ่อบ้าน ผู้บ้าน กำลังตัด อันนี้เราไปซื้อเหล็กกิโลมากิโลละยี่สิบบาท อันนี้ก็ตัดตามขนาดของบอ ของความกว้างของบอกะตะเลิด เนาะกว้างกว่าอันบอน้อยหนึ่ง ความยาวความกว้าง ตามขนาดที่เฮาก่อเลยจ้ะ บ่ขาด นั่นแหละ สี่ชิ้น เสร็จแล้ว สี่ชิ้น ต่อไปคุณพ่อบ้านก็จะทำการเชื่อม เดี๋ยวแพนสิพามาเบิ่งตอนเชื่อมแล้วดีกว่า เพราะว่า แสงมันเข้าตาแพน <laughs> นี่ นี่เชื่อมเสร็จแล้วจ้า นี่ คุณพ่อบ้านกำลังทำการ ห่อ <laughs> แม่นบ่ห่อ อันนี้สีสันเลยเหรอมั้งนี่
สี่ ถ้านับทบอันนี้ด้วยก็หกแล้ว แต่ว่ามันไม่จดกันหรอกมันเหลืออยู่หน่อยนึง
อืม ของเขาเหลือหลายเบิ่งพุ่นน่ะเหลืออีก <laughs> นี่ คุณพ่อบ้านก็ทำการเชื่อม เห็นบ่
แล้วมีอะไรแล้วก็เอานั่นแหละครับ
อืม
ลดต้นทุน ยิ่งลดเยอะกำไรเราก็ยิ่งเยอะ
อืม ดีกว่าเฮาไปสรรหาของดีๆ แต่ว่าต้องจกทุนออกอีก ต้องจกเงินออกจากกระเป๋าอีก ช่วงนี้เฮาต้อง save ให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าโควิด เฮาก็เลย เอาของที่เฮามี เอามาเฮ็ดก่อน เพราะว่าแบบนี้มันบ่ทนอยู่ มันบ่ทนอีหลี มันอยู่ได้บ่บ่โดน แต่มันก็สามารถ ปิดได้อะ ก็ปิดไปก่อน
ถ้าใครมีทุนเยอะก็ ผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาดูอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนไม่มีต้นทุนแต่อยากเลี้ยง
เพราะว่าบางคนอาจจะมีตะแกรงแบบนี้คือว่าคนที่ ยังบ่มีตะแกรงแต่ว่า แนวทางอะแนวทางอันนี้มันโอเคอยู่แพนว่า แต่ว่าอันตะแกรงเนี่ย ถ้าเกิดจะไปซื้อใหม่แม่นบ่ ให้เอาที่มันเส้นใหญ่กว่านี้ คือว่าเป็นตะแกรงตะแกรงอย่างน้อเล็กเล็กอย่างละยี่สิบบาทอะแต่ว่า มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราต้องไปหาซื้อตะแกรง ที่มีขนาดเส้นใหญ่กว่า อันนี้เป็นเป็นแนวทางซื่อๆจ้ะนี่
อันนี้มันเป็นลวดกรงไก่
อืมเป็นลวดกลมไก่ธรรมดา นกยังจิกขาดบอกแค่นี้เลย <laughs> พวกแพนก็เลยใส่หลายสั้น
มันเชื่อมไม่ได้นะมันเลยต้องเอาลวดมัดเอา
อืม
ถ้าใครทุนหนากดข้ามได้เลยนะไม่ต้องดู
<laughs> อันนี้สำหรับคนทุนปานกลาง
อันนี้ไม่ได้ลงทุนเพิ่มนะนี่ไม่ได้ลงทุนใหม่ได้แค่ซื้อเนี่ยเล็กกิโลโลละยี่สิบบาท
เล็กกิโล นี่เล็กกิโล
แล้วนี่มันเป็นเล็กครึ่งนิ้วเลยนี่ เล็กครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วคูณครึ่งนิ้ว แถมเป็นกิโลด้วยโอ้ยี่สิบบาทโลละยี่สิบบาทประหยัดครับ ถ้าใครต้นทุนน้อยก็ เอาไว้เป็นแนวทางได้ ขนาดของฝาก็ แบ่งครึ่งจากบ่อนะครึ่งหนึ่งของบ่อ อยู่ที่ประมาณสักสิบเจ็ดนิ้วมั้ง
อืม
สิบเจ็ดนิ้ว ความกว้าง
แบ่งเครื่องเลยเครื่องหนึ่งเป็น เมทัลชีทที่
มีทั้งชีสนั่นก็เหลือ
เหลือจากมุงหลังคาบ้านตัด แล้วก็เอามาเดี๋ยวแพนจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งไว้อยู่จ้ะ อาจจะเอามาร่วมกันก็ได้ <laughs> นี่ เพราะว่าตอนคุณพ่อบ้านเฮ็ดแพนได้ ถ่ายไว้ให้เบิ่งอยู่ ของเหลือทั้งนั้นฝาบ่อหนูจากของเหลือใช่ อันนี้ก็เป็นวัสดุมือสองเหล็ก เหล็กกิโล
แค่ฝาบ่อหนูเนาะเราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก เอาแค่หนูมันไม่ออกก็พอแล้ว จะไปไม่ได้ไปทำประกวดให้ใครได้ ทำยิ่งใหญ่ไปหนูไม่คลอดลูกก็เขามีค่าเท่านั้นเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันได้กำไรหลายที่สุดนะเนาะ เอิ้นว่าหยังนะ ลงทุนน้อยกำไร หลาย ถ้าเราลงทุนหลายเราก็จกทุนออกมาน่ะ มันเป็นการ จกทุนออกจากกระเป๋าหลายเกินไป แล้วเราก็ต้องรอ บ่รู้ว่ามื้อใดจั่งสิคืนทุนแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเฮ็ดแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเออสบายสบายบ่ต้องจกอิหยังหลาย ขนาดหนูยังไปซื้อหนูเดือนตัวละห้าสิบบาทมาขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย <laughs> ฟาร์มแพนนะ แต่ว่าคนที่สำหรับคนที่มีทุนซื้อหนู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมเลยกะอันนั้นกะ อีกแบบหนึ่ง ถ้าจะเอาแนวทางของฟาร์มแพนกะ จะเป็น หนูเดือน เอามาขุน เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็จะรับมาอยู่แค่สองชุดมั้ง สองชุด ฟาร์มเดียวกัน แล้วก็จะไปรับตัวผู้ ตัวผู้อีกฟาร์มหนึ่งมามาใส่
เอามาแล้วเอามา
มาไขว้
ไปรับพ่อแม่พันธุ์พ่อผสมมาก็ไม่ไม่ผสม
อืมบ่ผสมบ่ผสมตอนนั้นเราทดลองแล้ว ทดลอง เอามาเลยสองคู่ เอาแบบหนึ่งหนึ่งเลย ผสมติดคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง แยกแล้วก็บ่ท้อง ตัวผู้ก็บ่ทับ
สลับคู่แล้วอาบน้ำแล้วปะแป้งอะไรให้ก็ไม่ท้องเหมือนเดิม
อืม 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 คู่ที่สองนี่คือ จบเลย เป็นน่าจะเป็นหมันทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าแยกแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่ท้อง ตัวผู้ก็บ่ท้อง ตัวผู้ตัวผู้ก็บ่ท้อง <laughs> โอ้ยเนาะเว้าไปทั่ว
ตัวผู้ก็ทับตัวอื่นไม่ท้อง
เออ ตัวผู้ก็ทับตัวอื่นบ่ท้อง ตัวแม่ไปอยู่ตัวกับตัวอื่นก็บ่ท้อง แต่เมียเขาที่เขาอยู่ก่อนน่ะเขาท้องเอาท้องเอาท้องทีละสิบตัวทีละแปดตัว เจ้าของเลย เซย นี่แหละปัญหา ปัญหาของเลี้ยงหนูเราบ่ท้องเราก็จะแบก แบกค่าอาหารหนูอีก แต่ว่ามันก็บ่เท่าใดดอกถ้าเรามีอัน ข้าวโพดมี ข้าวเปลือกที่ราคาบ่แพงหรือว่าเป็นของเจ้าของเอง เราก็บ่ต้องให้หลาย หัวอาหารเราก็ผสมให้นิดหน่อยหญ้าขนแหน่เนเปียแหน่
ให้เยอะไปก็มีมีประโยชน์หรอกอาหารหนูมันอัตราแลกเนื้อไม่ได้ ถ้าให้ไป ให้ตัวละ ตัวหนึ่ง สมมติหนูกินตัวละหนึ่งช้อนนี่ให้ไปสามช้อนนี่มันก็ให้เนื้อเราได้แค่หนึ่งช้อนอยู่ดี เป็นไปไม่ได้ว่าให้เยอะแล้วหนูมันจะแลกเนื้อได้มากกว่าเก่าเป็นไปไม่ได้
มัดบ่อยู่
ลวดก็ลวดเก่าเนาะ
อันนี้ลวดมัดคานบ้านได้นี่ถ้าถ้าย้อนไปเบิ่งนี่โอ้ แปดเก้าเดือนแล้วมั้งนี่
ตากฝนอยู่อีกต่างหาก
<laughs>
มันจะไปค้นเจอ
ถ้าถ้าถ้าย้อนไปเบิ่งตอนที่แพนเฮ็ดคลิปเทบ้านเทคานบ้านน่ะ จะจะเห็น นี่แหละลวดนี่แหละเหลือ ซื้อบันไดก็บ่พอเบิดจักกิโลดูนี่เบิดหกกิโลพุ่นหรอวะ <laughs> แล้วละเดี๋ยวมาเสร็จแล้วเดี๋ยวแพนพามาเบิ่งตอนคุณพ่อบ้านเอาขึ้น ใส่บออีกเทื่อหนึ่งจ้าอันนี้ก็คุยโดนแหละแปดนาทีเลย <laughs> ละ นี่เสร็จแล้วจ้า เอาเอาลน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  อ้าลนลนลน เรียบร้อยนี่นี่มีหนูบ่ฮะ บ่มีเนาะ เพราะนี่เดี๋ยวเขาจะเตรียมยายหนูหน่อย ยายหนูเดือนมา อันนี้หนูตัวผู้ สามเดือนนี่ เตรียมลงบอ อันนี้เล็กๆหนึ่งเดือนนี่ มีแค่นี้ <laughs> ไปละจ้าคลิปอันพาเฮ็ด ฝาบ่อหนูแบบประหยัดกะ จบซ้ำนี้ก่อนจ้าถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนำแน่เด้อจ้า